พื้นฐานของปรัชญาจริงๆมันคืออะไร มันคือการตั้งคำถาม บางคนคิดว่าปรัชญามันคือการสอนว่าชีวิตเราควรที่จะใช้ชีวิตแบบไหน แล้วถ้าเกิดรัฐเขาพลิกแพลงแล้วเอากลายเป็นเครื่องมือ แทนที่มันจะกลายเป็นดีอะค่ะ มันก็จะกลายเป็นว่ามันเป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เด็กนักเรียนเชื่องแล้วก็เชื่อฟังแทนที่จะมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะพูดมันออกมา รู้จักเรื่องปรัชญามากขึ้นจริงๆเนี่ยคือตอนนั้นที่ครูที่เขาสอนโต้วาทีหนูเนี่ยเขาแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งมาเนาะหนังสือเล่มนั้นชื่อ A Man's Search for Meaning ของ Viktor Frankl ก็คือเขาเป็นเหมือนทั้งนักปรัชญาด้วยทั้งแบบเป็นนักจิตวิทยาด้วยเนาะพอได้อ่านหนังสือเล่มนั้นนะมันไม่ได้เป็นแค่หนังสือที่พูดถึงปรัชญาอย่างเดียว มันพูดถึงแบบชีวิตของคนที่อยู่ในแคมป์สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์เราคือเราสามารถละทิ้งเราอาจจะสูญเสียความเป็นมนุษย์ เราอาจจะสูญเสีย freedom หลายอย่าง สิ่งหนึ่งที่เรายังสามารถมีได้ก็คือการที่เรามีทางเลือกในการที่เราจะ react กับสิ่งที่เราเจอ หนูก็เลยตกผลึกว่าแบบเรื่องปรัชญาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราเนาะเราสามารถเอาเรื่องปรัชญามาเกี่ยวโยงกับประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้ได้
ดูหนังมาสองเรื่อง จริงๆ อันนึงเป็นซีรีส์ครับอันนึงเป็นหนัง ซีรีส์ก็คือซีรีส์ของ Netflix BoJack Horseman หนังอีกเรื่องหนึ่งคือ The Matrix อะครับ แล้วผมก็ไปดู YouTube เหมือนกันว่าแบบแล้วเขาก็มีคุยเรื่องปรัชญา ก็เป็นวิดีโอแบบวิเคราะห์หนังนะครับ แล้วเขาก็คุยเรื่องนักปรัชญาเกี่ยวกับ existentialism แล้วว่ามันโยงกับหนังยังไง มีการใช้ปรัชญามา analyze มันก็รู้สึกว่าแบบเราเอามาใช้กับตัวเองได้ ให้แบบเข้าใจว่าแบบทำไมเราเป็นอย่างนี้ เราแบบคิดอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในระยะยาวนะคะมันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้นะ เพราะว่าปรัชญาเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างก็จะสามารถปลูกฝังแบบ critical thinking skills สามารถสอน analytical skills แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยถามว่าเราทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึง จุดประสงค์ของการที่เราอยากให้คนเรียนปรัชญาคืออะไรก่อนใช่ไหมคะจุดประสงค์เนี่ยคือเราอยากให้คนตั้งคำถามใช่ไหมเราอยากให้คนเนี่ยเหมือนมีจุดยืนของตัวเอง สามารถมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วรู้สึก comfortable พอที่จะพูดออกมา comfortable พอที่จะ disagree กับคุณครูหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องถามก่อนว่าเรามีอย่างนั้นจริงหรือเปล่าในโรงเรียนทั่วประเทศไทยอะค่ะเรามี environment ที่มันคอยที่จะบ่มเพาะให้คนเนี่ยกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะพูดความคิดเห็นตัวเองที่มันอาจจะ defy สิ่งที่ถูกสอนมาหรือเปล่า
จริงๆ มันก็ทำได้อยู่แล้วแบบถ้าไม่ตอนนี้อีก 10 ปี 20 ปียังไงเราอยากสอนจริงๆ เราก็ทำได้ แต่สำหรับผมคือว่าควรสอนหรือเปล่า If taught badly, it could be very dangerous in terms of, like, let's say it could be used as indoctrination or
อ๋อ
propaganda, right?
ถ้าเกิดคนอยากเรียน ผมคิดว่าก็แปลว่าแบบเขาต้องมีความสนใจแบบใน area หนึ่งครับผมก็เลยจะบอกเลยว่าแบบชอบด้านไหนก็เรียนเลย ถ้าเกิดเราต้องไปเรียนสิ่งที่เราไม่ชอบ จะไม่อยากเรียนแบบอาจจะแบบไม่สนใจกับมันนะครับ เราชอบอะไรก็ควรเรียนตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบต้องทำอันนี้ก่อนต้องทำอันนี้ก่อน
เราจะเริ่มบ่มเพาะ curiosity ให้เขาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะตั้งคำถามเนี่ย เราควรที่จะมีความอยากรู้อยากเห็นของเราเองก่อน คำถามที่ดีเนี่ยมันควรจะมาจากคนที่มีความอยากรู้จริง ๆ การที่เราจะสร้างให้เด็กนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยสนใจปรัชญาเนาะ เราก็อยากที่จะให้เขาสนใจมันแบบใน natural จริงๆเนาะ ไม่ได้แบบสนใจเพียงเพราะต้องได้เกรด A สนใจเพียงเพราะเราต้องจำนักปรัชญา 1 2 3 4 5 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักปรัชญามาก่อนอะถ้าเราไปบอกเขาว่าเออเธอต้องจำนักปรัชญา 10 คนนี้นะ แล้วเธอต้องจำนะว่า 10 คนนี้คิดแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปรัชญาจริงๆอะค่ะ